ลำดับต่อไปเจ้าค่ะ ทราบว่าพระอาจารย์มีงานสมณกิจมากมาย ต้องเดินทางบ่อยๆ อยากทราบว่าบริหารเวลาอย่างไร เพื่อประโยชน์ของตนเองและประโยชน์ของสังคมเจ้าค่ะ และเพื่อทำเข้ากิจกับทำจิตเจ้าค่ะ
อาตมาก็พยายามจัดสมดุลระหว่าง งานส่วนตัวกับงานส่วนรวมงานส่วนรวมก็มีงานวัดกับงาน สาธารณประโยชน์ ก็พยายามจะให้สมดุลสมดุลในที่นี้ไม่ได้แปลว่าครึ่งครึ่งนะ มันแล้วแต่บางทีก็ 70-30 บางทีก็ 60-40 อาตมาตั้งใจว่าจะอยู่วัดให้มากๆเป็นส่วนใหญ่ รับงานข้างนอกให้น้อยเป็นส่วนน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนึงอาตมาก็จะกำหนดว่าจะรับงานข้างนอกได้เนี่ย อาจจะ7วัน10วัน ที่เหลือ20วันเนี่ยอยู่ที่วัด นะและ ถ้าหากว่า รับงานเต็มแล้วก็ต้อง ขยับไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้ารับงานตอนนี้ก็คือปีหน้า ปลายปีหน้า ใช่ไหม ก็ต้องอย่างนี้แหละ เพราะถ้าอาตมารับงาน ตามใจเจ้าของอาตมาก็แทบจะไม่ได้อยู่วัด แต่ตอนนี้อาตมารับงานตามสะดวกอาตมาบ้างแล้ว ใช่ไหมสะดวกอาตมานี่ไม่ใช่หมายถึงความสะดวกสบายแต่หมายถึงว่า ตามสิ่งที่อาตมาคิดว่าเหมาะสมซึ่งตอนนี้เนี่ยเห็นว่าต้องให้ความสำคัญกับวัด มากกว่า งานข้างนอก เพราะอาตมาเป็นเจ้าอาวาส
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ ลำดับต่อไป อายุมากแล้วควรฝึกใจอย่างไร ให้พบความสงบและปล่อยวางได้มากขึ้นค่ะ และบริหารความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ควรปฏิบัติอย่างไรเจ้าคะ
ประโยคสุดท้ายว่าอะไรนะ บริหารอะไรนะ
การบริหารความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเจ้าค่ะ
อายุมากแล้วเนี่ยการบริหารกายกับบริหารใจสำคัญมากนะ แล้วก็ยอมรับว่า พอเรา อายุมากเนี่ย เราจะไม่เหมือนเดิมแล้ว อย่างน้อยก็ร่างกายของเรา เราจะกลายเป็นคนใหม่แล้ว สิ่งที่เราเคยทำได้ในอดีตตอนนี้เราจะทำได้ยากขึ้น งั้นต้องระมัดระวัง อาตมาเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย จะ เวลาเดินเนี่ย ก็จะไม่ค่อยล้มง่ายๆ แม้จะสะดุด แต่การทรงตัวก็จะดีแต่ตอนนี้พอสะดุดนิดเดียวนี่บางทีเอนเลย เคยแปลกใจเป็นเพราะอะไรนะก็พออธิบายได้ว่าเป็นเพราะ ร่างกายมันเปลี่ยนไปกล้ามเนื้อ ขากล้ามเนื้ออะไรต่างๆมันลีบลง มันก็เลยทำงานได้ไม่เหมือนก่อน แต่ก่อนกลืนน้ำลาย น้อยมากแต่เดี๋ยวนี้บางทีกลืนน้ำลาย ง่ายมากเลยบางทีก็สำลักน้ำลายตัวเอง อันนี้ไม่ได้เกิดจากเจตนาแต่มันเป็นเองเพราะสังขารเราไม่เหมือนเดิม เวลาอาตมาการทรงตัวในที่สูงของอาตมาก็ต้องระมัดระวัง แต่ก่อนเนี่ยจะผาดโผนกายกรรมยังไงก็ได้ แต่ทีนี้ต้องไม่ได้แล้ว เพราะการทรงตัวเราจะไม่ดีเหมือนก่อน และถ้าเราล้มลงมาแล้วเนี่ยมันจะหนักกว่า มันจะหายช้ากว่าหรือว่าเสียหายมากกว่าตอนที่ยังหนุ่ม อันนี้ก็คือการ ยอมรับข้อจำกัดของตัวเองว่าเราไม่เหมือนเดิม นะ งั้นแต่ก่อนเนี่ยที่เคยทำอะไรเนี่ย ได้แต่เดี๋ยวนี้อาจจะทำไม่ได้แต่ก่อนกินไปด้วยคุยไปด้วยนี่ได้ แต่เดี๋ยวนี้ต้องระวัง แม้แต่ทั้งกิน เคี้ยวไปด้วยกินน้ำไปด้วยนี่แต่ก่อนไม่มีปัญหา แต่เดี๋ยวนี้ถ้าไม่ระวังสำลัก น้ำไม่พอบางทีสำลักอาหารเข้าไปด้วย ไอ้พวกนี้เนี่ยเราต้องรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ เพราะร่างกายเราไม่เหมือนเดิม และใจเราก็ไม่เหมือนเดิม ใช่ไหม แต่ก่อนเรามีชีวิตชีวาอาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ทำให้เราอยากเที่ยวอยากจะผจญภัยต่างๆแต่ตอนนี้ ใจเรามันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันจะอาจจะไม่ค่อยมีความกระตือรือร้น ความกระชุ่มกระชวยเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องเคมีในร่างกายด้วย อีกส่วนหนึ่งเพราะว่า เราก็เจออะไรมามากแล้ว ที่เคยตื่นเต้นสนุกสนานแล้วก็เฉยๆซะแล้ว ตรงนี้ที่ทำให้และแถมกำลังวังชาก็น้อยลง บางคนเนี่ยพอรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีชีวิตชีวาน้อยลงกระตือรือร้นน้อยลงมันทุกข์ นะก็ไปหา วิธีกระตุ้น ซึ่งถ้าหาวิธีกระตุ้นที่ไม่ถูกต้อง ก็เสี่ยง เช่นถ้าเป็นผู้ชายก็ไปหาอีหนู ให้มันกระชุ่มกระชวยไง ใช่ไหม เพราะว่าความกระชุ่มกระชวยตอนวัยหนูเนี่ยมันหายไป ก็ไปใช้อีหนูไปกระตุ้น ซึ่งมันผิด ยอมรับความจริงแล้วเราหาความสุขชนิดอื่นมาแทนที่ความสุขจากความสงบ ความสุขจากการทำสมาธิความสุขจากการได้พูดคุยกับเพื่อน นะ ยอมรับได้ว่า อย่างไรก็ต้องยอมรับว่าจะให้มันกระชุ่มกระชวยเหมือนเมื่อวัยรุ่นวัยหนุ่มเนี่ยมันไม่ได้ แล้วก็ไม่เสียหายแถมดีซะอีก จะทำให้เราเนี่ยใจเราสงบมากขึ้น คือต้องรู้นะว่าพอเราอายุมากเนี่ยเราไม่เหมือนเดิมทั้งกายและใจ หลวงพ่ออาตมาเคยพูดว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ส่วนผู้ใหญ่ในวันนี้คือเด็กในวันหน้า อาตมาเนี่ยจะเป็นเด็กเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ งั้นก็ต้องระมัดระวังใช่ไหม ยอมรับ แล้วก็ต้องไม่ประมาท เมื่อเราแก่ตัวจะทำตัวไม่ให้เป็นภาระแก่ใครได้ไงเมื่อถึงเวลาที่เราเป็นเด็ก ใช่ไหมเด็กก็คือว่าเรียกร้องความเห็นใจงอแงใจน้อย ลูกไม่รัก ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมลูกไม่มาหาเนี่ย เป็นปัญหาของผู้ใหญ่หลายคนเลยคนแก่หลายคน กลายเป็นเด็กเรียกร้องความสนใจจากลูกลูกไม่มาเยี่ยมลูกไม่มาหาก็น้อยใจไม่อยากอยู่แล้วอยากตาย นี่เป็นอาการของเด็ก ที่เกิดกับ คนวัยชรา ซึ่งเราต้องระวังทำไงจะไม่เกิดขึ้นแบบนี้ ธรรมะนี่ช่วยได้นะงั้นเข้าหาธรรมะ หลายคนไม่จะพูดว่าแก่แล้วไม่มีอะไรดีอาตมาว่ามีดีอย่างหนึ่งนะประสบการณ์ชีวิต ประสบการณ์ชีวิตมันทำให้เราเนี่ยมีข้อได้เปรียบ เพราะถ้าเรามีประสบการณ์ชีวิตและกลั่นกรองประสบการณ์ชีวิตให้ดีเนี่ย เราจะเป็นคนที่ทุกข์ได้ยาก แม้เราจะลุกยากนะพอแก่ตัวเนี่ย แต่เราจะทุกข์ยากเหมือนกัน ทุกข์ยากหมายความว่าเป็นทุกข์ได้ยาก ลุกยากกับทุกข์ยากนี่มันไปด้วยกันนะมันสามารถไปด้วยกันได้คือร่างกายมันลุกยากแต่จิตใจมันทุกข์ได้ยาก เพราะมีประสบการณ์ชีวิต ประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันมาสอนเราให้รู้จักปล่อยวางให้รู้ว่าอะไรก็ไม่เที่ยงให้รู้ว่าสุขอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่ ภายนอก ใช่ไหม แล้วถ้าเราบริหารใจดีๆเนี่ยสำคัญ ก่อนจะบริหารความสัมพันธ์นะกับใครบริหารใจตัวเองก่อน นะ บริหารใจคือว่าเป็นคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองมีความสุข นะ รู้มีจุดมุ่งหมายในชีวิตตื่นขึ้นมาแต่ละวันรู้ว่า อยู่ไปเพื่ออะไร คนแก่แล้วคนเนี่ย ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม มีผู้หญิงคนหนึ่ง70ป่วยที่ขา แกไม่ยอมรักษาเลย ไปหาหมอ หมอก็ถามสงสัยทำไมป้าไม่ยอมรักษา ป้าบอกว่าหายก็หายหรือตายก็เท่ากัน แปลว่าอะไรแปลว่าแกเนี่ยไม่มีแรงจูงใจที่มีชีวิต แกไม่ได้อยู่ไปทำไม แกคงอาจจะเหงาอาจจะไม่มีลูกหรือลูกทิ้งแก หมอถามว่า ยายคุณป้าเรียกยายไม่ได้เพิ่ง70เรียกคุณพี่น่าจะเรียกคุณพี่ ชอบไปวัดไหมชอบไปวัด ที่บ้านมีไม้กวาดไหมมี ยายเนี่ยทุกเช้าเนี่ยไปวัดเลยไปกวาด ใบไม้ ช่วยพระ นะ ใช้ได้ปฏิบัติธรรมมีเวลาปฏิบัติธรรมมาก แล้วก็ทำให้วัดเนี่ยสะอาดสะอ้านญาติโยมเห็นแล้วก็เกิดความเจริญศรัทธา นะ แกก็ยิ้มขึ้นมาเลย แล้วตกลงนะแกก็พยายามรักษาตัวให้หาย เพื่อจะได้ไปวัดไปกวาดต้นไม้กวาดใบไม้กวาดขยะ แกเริ่มมีจุดมุ่งหมายในชีวิต คือกูจะหายให้ได้เพื่อจะได้ไปวัดไปกวาด แต่ก่อนไม่มีจุดมุ่งหมาย นี่แหละว่าคนแก่เป็นมากนะ ไม่รู้อยู่ไปทำไมจึงไม่ยอมรักษาตัว ใช่ไหมแต่ถ้าแกรู้ว่าอยู่ไปทำไม นะพรุ่งนี้เช้าจะไปเราอยากจะไปทำวัดอยากจะไป ใส่บาตรเราอยากจะไปกวาดต้นไม้ปลูกต้นไม้ พวกเนี้ย มันดีทั้งนั้นอ่ะ นะ สำหรับการทำให้ มี กำลังใจในการอยู่ต่อไปอย่างมีความหมาย อันนี้เป็นเรื่องการบริหารใจ และถ้าคุณบริหารใจดีเนี่ย ไอการบริหารความสัมพันธ์กับลูกกับ คนรักเนี่ยมันจะง่าย แต่ถ้าคุณไม่บริหารใจคุณอาจจะเป็นคนขี้แง งอแงขี้อ้อนน้อยอกน้อยใจคุณก็จะเรียกร้องจากลูกจาก คนรักจนเขาเบื่อ มาทีไรก็ มางอนมาอ้อนวอนมาต่อว่า ใช่ไหมเพราะว่าไม่พบความสุขภายในไม่รู้ว่า ไม่พบจุดมุ่งหมายของการมีชีวิต แต่ถ้าคุณมีจุดมุ่งหมายในการมีชีวิตเนี่ย คุณจะงอแงน้อยลงคุณจะเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นน้อยลง ความสัมพันธ์กับคุณก็จะดีขึ้นคุณก็จะเป็นที่เคารพรักของลูกหลาน ใช่ไหม เพราะคุณมีแต่จะให้ไม่ได้เรียกร้องเอา ใช่ไหมแต่คนแก่อยู่นี้เนี่ย เรียกร้องจากลูกเรียกร้องจาก ครอบครัวมาก เพราะต้องการความสนใจ เพราะรู้สึกตัวเองมีคุณค่าทั้งที่ตัวเองยังมีอยู่แต่ไม่เห็น ตรงนี้ต้องจัดการบริหารใจตัวเองให้ได้
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะคำถามสุดท้ายนะคะค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะคนที่ฆ่าตัวตายถ้านั่งสมาธิแผ่เมตตาให้จะได้รับไหมเจ้าค่ะ
ถ้าหมายถึงคนที่มีชีวิตอยู่นะ และ พลังเมตตาของเราแรงพอเนี่ย ซึ่งต้องอาศัยสมาธิด้วยนะถ้าเรามีสมาธิดี เมตตาของเราก็จะมีพลัง เราแผ่ไปเขาก็จะ ระลึกนึกถึงรับรู้ได้ นะ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงการแผ่อุทิศบุญกุศลเนี่ย ให้กับผู้ที่ล่วงลับ อันนี้มันขึ้นอยู่ว่าเขาอยู่ในภพภูมิใด ที่เหมาะหรือสามารถรับ บุญกุศลที่เราอุทิศไปให้หรือเปล่า อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะมันอยู่ที่ภพภูมิของเขาและอยู่ที่ใจ ที่มุ่งมั่นของเราด้วย นะถ้าเราแผ่อุทิศบุญกุศลด้วยใจที่ มีสมาธิมีพลัง เจตนาบริสุทธิ์ ถ้าเขาอยู่ในภพภูมิที่เหมาะสมเขาก็จะได้รับเต็มๆ ซึ่งไม่จำเป็นต้องกรวดน้ำไม่จำเป็นต้อง รอพระสวดยถาวริวหาพระไม่สวดคุณก็ทำได้ ไม่ใช่จะรอพระสวด นะ บางทีพระสวดบทย่อก็ ไม่พอใจทำไมไม่สวดเต็ม <laughs> นะ อาตมาเคยนะ ไปบิณฑบาตโยมบอกเขากรวดน้ำหน่อยแปลว่าให้อาตมาสวด ซึ่งจะไม่จำเป็นเลย กรวดน้ำที่คุณทำได้ทุกเวลามันอยู่ที่คุณไม่อยู่ที่พระ อาตมาก็สวดอภิวาทนาสีริสะแกก็ไม่กรวดน้ำ ทำไมอ่ะอาตมาถาม ยังไม่ได้สวดยถาเลย ไอยถาวิริวหารก็คือบทเต็มของอภิวาทนาสี แกคิดว่าถ้าอาตมาสวดยถาเนี่ย คนที่ล่วงลับจะได้รับบุญมากกว่าสวดอภิวาทนาสีไม่เกี่ยวเลย ไม่สวด ก็ได้ ขอให้ใจของผู้ อุทิศเนี่ยมุ่งมั่นถึงคนที่ เราอยากอุทิศให้ไม่ใช่กรวดน้ำไปนึกถึงงานนึกถึงหวย นะจะไปแทงเบอร์อะไรเนี่ย ไอ้พวกนี้ไม่มีประโยชน์
กราบขอบพระคุณ